คิดอะไรมากมาย พามีดพร้าไปไหนสะดวก
ไม่เอาอะเกล้ากระหม่อมนายพูนไปไหนต้องแขวนพระ เหมือนมาในวัดเกล้ากระหม่อมศรัทธาต่อพระคุณเจ้า เข้าไปไหว้พระได้เหรียญพระเรามีความสุข แน่นอนที่สุด มึงเอาไหมอะพระศักดิ์สิทธิ์
ขอสักองค์สิ พระไร่ขิงก็ว่าศักดิ์สิทธิ์
นี่
อยากได้สักองค์ แต่กูพระใหม่ๆกูไม่เอาชอบพระเก่าๆแก่ๆ มีไหมพระเก่าๆแก่ๆ
มีนอนเอยอยู่ในกุฏิ เอาไหมอ่ะบิณฑบาตไม่รอดจะเอาไปไหนก็เอาไปเด้อ
โอ้ยไม่เอาเว้ย ขี้เกียจพาไปล้างขี้
มาพูดเรื่องอะไรกันเนี่ยฮะ
ไม่รู้หนุกไปหน้าแล้ว ลำบาก
ทีนี้คนเราพยายามหลีกเลี่ยงประตูตารางหันมาเข้าประตูวัด มึงเห็นไหมล่ะกูไปไหนกูแขวนแต่พระตลอด
แขวนไว้ทำไมพระ
แขวนไว้คุ้มครองแล้วมึงถือมีดพระมึงถือไปไหนอ่ะ
อ๋อกูเจอพระอ่อนกูพอได้กิน มึงพาพระไปทำอะไรได้ แขวนไปเป็นพวงก็ไปทำอะไรผ่าพร้าวได้เหรอ
พระเอาไว้คุ้มครองมึงเข้าใจไหมมีพระที่คอดีกว่ามีมีดพระ
ไม่รู้มีมีดพระ ดีกูถือว่า ไม่รู้ว่ากูควันคอพระจะตั้งอยู่หลายองค์แล้วเนี่ย
ควันคอใคร
ควันคอคนนะพระที่แขวนหล่น รู้ด้วยนะกูบอยรู้จ้ะว่ากูเป็นคนไม่ยอมใครอ่ะ
นายจงอ่างเป็นคนมุทะลุดุดัน
อ๋อนิสัยผมแบบนี้พูดจริงทำจริงผมยอมขึ้นศาลดีกว่าขึ้นเมรุ พูดจริงอ่ะ คนเราขึ้นศาลมีตังหลายล้านไม่ติดนะเพื่อน แต่ถ้าขึ้นเมรุน่ะ <laughs> มี100 ล้านก็ไม่เกี่ยวถ้าลนวานแล้วติดถึงรังไข่แหละ
พูดจาแบบนี้ไม่ดีอ่ะ
มือมัน10 นิ้ว
อ๋อ10 นิ้วกับ
ใช่
อ๋อ10 นิ้วแน่ไหมครับ
คนแน่สิ
10 นิ้วใช่โยโอ้ โยขึ้นจอยอยู่ใกล้ใจกันละ แค่ได้ตกประงาน
คำว่านิ้วมือเขาเรียกอะไรเขาเรียกพระดัชนีจำเอาไว้บ้าง
ครับ
นิ้วมือ
ดัชนีครับเดี๋ยวแว่นนะครับ
แหวนนี่เขาเรียกพระธรรมรงค์
อ๋อแว่นนี่พระธรรมรงค์ก็มึงไงเต็งแว่นพระโรงจำนำ ใช่การเติมโลกไม่พอแล้วกู
ตีนนี่เขาเรียกพระเบื้องบาทนิ้วมือนี่พระดัชนีแหวนนี่พระธรรมรงค์ ทุกส่วนของร่างกายมีภาษาพูดทั้งนั้น คอนี่เขาเรียกพระสอ ปากนี่พระโอษฐ์ จมูกพระนาสิก ตานี่พระเนตร คิ้วนี่เขาเรียกพระโขนง
อ๋อคิ้วนี่พระโขนงครับ
ใช่
ตาหน้าปากนี่พระประแดงครับ พอมึงอยู่ยานหน้าว่า ไม่รู้แหละนี่แหละ ทวนไหมตีนพระเบื้องบาทนิ้วดัชนีแหวนธรรมรงค์คอพระจ้อปากพระโอษฐ์จมูกพระนาสิกตาปอเท้า พ่อเฒ่าแม่มึงเหรอ ไม่แก่พ่อเฒ่าแม่ก็พ่อเฒ่าผมนี่ ถ้าพ่อเฒ่าแม่พระทวด พระทวด
ได้ผัวก็อยู่กันลำบากขี้เกียจหาแล้วอยู่คนเดียวดีกว่าจะได้เป็นผู้หญิงหลั่นล้า
ไม่หาแล้วผัว
ไม่เอาแล้วเบื่อ
เหตุผลอะไรที่ไม่เอาผัว
ก็ไม่รู้สินะ อยู่คนเดียวดีกว่า
เดี๋ยวขออนุญาตประกาศนะฮะรถเก๋งสีขาว ทะเบียนกไก่รอเรือ รถเก๋งสีขาวกไก่รอเรือ
ทำไมไม่ประกาศควาย
พ่อ
เห็นว่าควายดีกว่ารถ
บึกพ่อนักที ช่วยเลื่อนขยับด้วยนะครับ พระคุณเจ้าจะออกไปซื้อมาม่าครับ
<laughs> พอมึง กูกล้าได้เลย ซื้อทำไมในกุฏิเยอะ <laughs> ซื้อ
เอามาให้โยม
อ๋อ นี่ท่าน มานั่งให้กำลังใจบนเวทีบนโรงหนังแต่หนึ่งรูปแล้ว ขอบคุณนะครับพระคุณเจ้า ขึ้นมานั่งแล้วขอบคุณครับเป็นกำลังใจเนี่ยเป็นสิริมงคลพระมานั่งอยู่ด้วย นิมนต์อาจารย์มาสักบทสิครับ <laughs>
ไม่รู้เรื่องอะไร น้อง
ค่ะ
ตกลงน้องเนี่ยไม่หานะผัวนะ
ค่ะไม่หาแล้วอยู่คนเดียวเบื่อ มันลำบากมีผัวก็อย่างนั้น ได้ก็ไม่ดีใช่ไหม คิดดูอะตั้งแต่เลิกกับผัวนะคนมาจีบเยอะเลยแต่ไม่เอาอะ ยอมอยู่คนเดียวคือปฏิญาณกับตัวเองแล้วว่าถ้าเลิกกับผัวก็ยอมทนไม่เอา
เลิกกันนานยัง
แต่ตอนเที่ยง เข้าใจไหมคือยอมทนน่ะ นี่ทนไม่ค่อยไหวอีกแล้ว
อ้าว
พี่ขา
ครับ
แล้วพี่อยู่ไหนบ้าน
พี่คนใต้มาอยู่กอนถม
อ๋อเหรอ
ครับ
เดี๋ยวกลับบ้านวันไหนเนี่ย
ก็ดูหนังก่อนไม่รีบกลับพักอยู่แถวนี้
พักอยู่นี่เหรอ
ครับ
แล้วไปไหนต่อไหม
ก็ไม่ไปดูหนังเสร็จแล้วกลับไปพักผ่อน
แล้ว ไม่ได้นัดใครไว้ใช่ไหม
จะนัดใครก็มากันเนี่ยสองคน
แล้ว พี่หนาวไหม อากาศหนาวนะ แต่เนี้ยหนาวมากเลย
หนาว
ค่ะ รู้ไหม
ก็หนาวเหมือนกัน
อ๋อ เดี๋ยว ไม่รีบกลับนะ
อ๋อ จะถามทำไมอ่ะ
ไม่ถามดูอย่างนั้น
น้องก็กลับบ้านไม่ถูกอะ
อ้าว เห็นว่าอยู่สามพราน
ก็จำไม่ได้ไม่รู้บ้านอยู่ตรงไหนแล้ว
อ๋อ อ๋อเหรอ
ค่ะ
อยู่หลายคนไม่ได้บ้าน
โอ้ยไม่มีใครอยากที่บ้านอยู่คนเดียวไม่มีใคร ไปเที่ยวอ่ะ
อย่าไปเลยพี่เป็นผู้ชายน้องเป็นผู้หญิงทีนี้ผู้ชายไปบ้านผู้หญิงนี่คนมันมองมันน่าเกลียดมันไม่ได้
ใครว่าไม่ได้ ได้ไม่ได้มันขึ้นอยู่กับฉันเนี่ย ฉันบอกว่าได้ก็ได้ ป่วยแล้วก็ไปนอนเฝ้าแม่อยู่ใต้เตียง พอกลางดึกไม่รู้ใครข่มขืนน้อง
อ๋อแล้วน้องไม่เห็นหน้า
ง่ายมันเอาหัวไว้หลัง
แล้วมันทำยังไงปลาเคยเลี้ยวโค้งไปเหรอ อ๋อเหรอ
ค่ะ
น้องไม่จำได้
จำไม่ได้เลยที่โรงพยาบาล
ทำไมน้องไม่กรี๊ดให้ดังให้คนมาช่วยให้หมอพยาบาลมาช่วย
กรี๊ดได้ไงเราก็เขียนไว้แล้วที่ป้ายก็เขียนว่าห้ามส่งเสียงดังในสถานที่ราชการ
อ๋อ
ใครส่งเสียงดังถูกปรับ500คิดดู เรื่องอะไรจะเสีย500นอนให้อร่อยไม่ดีกว่า
เหมือนกินก๋วยเตี๋ยวเถอะ โอ้ลำบาก
ค่ะ
พอแล้วมาทำไมนี่มาที่วัดไร่ขิงอ่ะมาไหว้หลวงพ่อ
กาจะมาสมัครเป็นนักร้อง เห็นอันนี้หลายคนมาเยอะ เห็นอาสดใสก็มา จะมาสมัครเป็นนักร้อง
อ๋ออาสดใส
ค่ะ
อ๋อรู้จักอาสดใส
รู้จัก วันก่อนทะเลาะกันกับเสรี
อ้าว ทำไม
แต่สดใสแกรักน้องพรแล้วเสรีดันมาขอพร แล้วแกจะให้เหรอ ก็แกรักน้องพร เสรีมาขอพรได้ไง
เดี๋ยวกูแลถ้าจะบ้าแล้ว เหรอ
ค่ะ
ถ้าจะบ้าแล้ว
ไม่มีตอนนี้มีแต่ต้าฉลอง
พอเถอะ
พอร้องเพลงเป็น
อันนี้นักร้องมีงานแต่นี้ก็มาตามฉันบ่อยอ่ะ ไปช่วยล้างถ้วยอ่ะ
อ้าว ไม่ร้องเพลง
ร้องแต่ร้องดึกๆไงร้องให้แมวมองก็ฟัง
แมวมองก็มาจากกรุงเทพ
ไม่คนกลับหมดแล้วมีแต่แมวมองอยู่
ร้องได้หลายแนว
กาหลายแนวร้องได้หมดเลย ของใบเตยก็ร้องได้นะฉันชอบนะจ๊ะ เพลงอะไรเนี่ยของใบเตยนั่นจ้ะ
อย่ามันนมอย่ามันโนทำนมคอไว้เลยอย่ามันนมอย่ามันโนทำนมคอใส่เคยแล้วใครจะกินบ้างนะ ไม่แดกหรอก
อะไรใครจะกินขนมโคไส้เคย ไส้กะปิ ใครกินก็ไปได้ พอร้องได้หลายเพลง
ได้หลายเพลง
โอ้น้องมีความสามารถจะเป็นนักร้อง
ค่ะ
แต่พี่ขอเตือนนะ นักร้องผู้หญิงนี่นะ ถ้าอยากดังอย่ามีผัว นักร้องหญิงถ้ามีผัวแล้วไม่ดังเข้าใจไหมน้องจำพี่เอาไว้ นักร้องมีผัวไม่ได้แล้วน้องเคยมีผัวไหมล่ะ
แล้วแม่ไม้แล้วผัวที่ไหน ถามว่า
อ๋อแม่ไม้
ค่ะ
แล้วเคยได้ไหมผัว
ได้มั่งก็อย่างนั้นแหละ มันประปรายอ่ะปีนี้ ไม่เยอะ
ได้ผัวมันปลูกฝรั่งเลยนะ
ไม่เอานะไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย เป็นไงไม่รู้ สงสัยไม่ได้ห่อถุง
ไปโคลนถึงหลัง
ไม่รถมอเตอร์ไซค์ของไอ้เบนซ์เด็กข้างบ้านฉันยืมมา
เอา ยืมเขา
หา
แล้วใครขับให้อะน้อง
ขับเองเพราะว่าที่บ้านไม่มีใคร
ขับเอง
ขับเองขับมาได้ครึ่งทางไม่รู้รถอะไรมาปาดหน้าฉันหัก หักหัวที่คิดดูที่ ตกลงไปในคลองเปียกหมดเลย นี่กางเกงในก็ถอดตั้งไว้ที่หัวสะพาน ไม่ได้นุ่งเลยเนี่ยไม่รู้ใครว่าอะไรมั่ง ไม่นุ่งจริงนะไม่ได้พูดเล่นดูดินี่
อายก็นั่น แล้วไม่นุ่งเกงในแล้วมาได้ไงอ่ะ
อ้าว มารถมันไม่ได้ขี่กางเกงในบินมา
เหรอ
ขา ไม่ค่อยชอบนุ่งอ่ะกางเกงในนุ่งไม่ได้มันอึดอัด
อึดอัด
ขานุ่งไม่ได้จริงๆอ่ะ คือเราเป็นคนที่ ซุ่มซ่ามด้วย เวลานั่งชอบยกขา เพราะกลัวใครก็จะเห็นกางเกงในอ่ะ แต่ถ้าเราไม่นุ่งก็ถือว่านั่งยังไงก็ได้ไม่มีคนเห็นกางเกงในใช่ไหม
ดีอ่ะ คำเห็นไปถึงลำลูกกาเลยทีเนี้ย แปลกๆสาวคนนี้ พอน้องมา แต่มากันกี่คนแล้วครับ
มาหลายคนค่ะไม่กล้ามาคนเดียว กลัวถูกข่มขืน
อ๋อ
ช่วงนี้มีข่าวข่มขืนกันบ่อย
อ๋อ กลัวโดนข่มขืน
ค่ะ พอดีน้องเคยโดนข่มขืนครั้งหนึ่งแล้ว
น้องนี่เหรอ
ค่ะ
โอ้ ถูกโดนข่มขืนครั้งหนึ่งแล้ว
เดี๋ยวนึกก่อน
ครั้งหนึ่งไหมวะเดี๋ยว นะ ใช่ครั้งหนึ่งแต่ว่าสองหน
อ๋อ ครั้งหนึ่งสองหน
ขา
อ๋อแล้วพอเสร็จคนแรกทำไมน้องไม่ลุกขึ้นวิ่งเสียเลย
ก็ว่าจะลุกขึ้นวิ่งแต่ว่าพอดีน้องกาจะแจ้งความแล้วก็กลัวหลักฐานไม่เพียงพอ ก็เลยนอนรอเพื่อรูปคดี
อ๋อเหรอ
ค่ะ ไปแจ้งความที่โรงมาพัก เจ้าหน้าที่ตำรวจก็จะนสูตรหลักฐาน เอาไฟฉายส่องเข้าไปดู ปรากฏว่ามีร่องรอยเดินข่มขืน ตำรวจก็เลยตัดสินจำคุก3 เดือน
อ๋อคนที่ทำข่มขืนน้อง
ฉันติดเอง
อ้าว แล้วคนที่ข่มขืนน้องมันเป็นใครเป็นคนเมาหรือเป็นคนเสียสติหรือเป็นคนมีอิทธิพล
เขาเป็นอัมพฤกษ์ คือเขานอนอยู่แล้วฉันก็
เข้าใจแล้ว
ไปเที่ยวที่บ้านแล้วนั่งผิด
มึงเห็นหำเป็นเฟอร์นิเจอร์เหรอ ไอ้บ้าเอ้ย มาเจอกันแต่ละราย อ๋อแสดงว่าตอนนี้คือแม่ไม้
ขา
อ๋อ
โดนข่มขืนน่ากลัว ไม่ได้เลยสมัยนี้ต้องระวัง จริงนะรู้ไหม ที่โรงพยาบาลคอนถมนี่ก็บ่อย น้องโดนข่มขืนที่โรงพยาบาลคอนถมด้วย
ที่โรงพยาบาลคอนถมนี่
ค่ะ ไปดูแม่แก
ว่างอีได้จวงสักวักว่างอีได้ตักสักโพง ไปเยอะวงนั้นดูนี่ วี ตัง ดังตัง พอเจ็ดตีแรกพอเต้าลงมานอนรอบเนี่ย แม่เต้ายกขึ้นปราดว่าไปไหนนักตีแกไปไล่วันตินให้พอเต้า มาถึงตรงไงกินน้ำว่ามั่มลุงจำลัง แม่เต้าไล่วันตินให้พอเต้ามึก กึกเดียวเม็ดจอกแกตั้งแก้วไว้แกนอกจาน พอเต้าก้าวนอนไม่จะรับจะใจแมวมาเกี้ยแก้ววันตินนั่นเนี่ยก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊ก แม่เต้าคิดแม่เต้าอาปอมเราขึ้นแล่ที่โจรไม้บ้านเราเจ้งก็แก๊กก็แก๊ก พอเต้าแกใจรู้นี่ก้องแกอู้นักว่าแม่เต้าคิดใจพอเต้าว่าเพิ่งเสร็จเดี๋ยวใจ เอาเหล่าก็เอาออก ฟังเหล่าจริงล่ะ เห็นนุกมึงว่าแม่วันกำเกี้ยหลุง แม่เต้าก็คิดหลุง พอเต้าก็เอาหลุงกูก็แน่หลุงนั่นแหละ มาโรดซอยนกกูนี่ คนเราเนอะต่ำแล้วยังพอดี ทำไมหนูนี่เป็นคนแบบนี้อ่ะเบลอหันวัดใจก็ให้ก้าวแล้วทำไมอ่ะไม่รดใจปลาอีกเตี้ยวันก้อนใจอ่ะ มันไปก้อยหอว่าหอมันทุกข์ขึ้นในวัด ลูกหอ แต่น้อยวัดก็ปูนอ๋อ ไปตึงกลอมึงแน่พอล่วงนั้นขึ้นโยปลายหอก่อนกูแต่กูไม่ใจโรนว่าปลานก้องว่าใบหอมันบังวอนเนี่ยกูไม่ใจโรเว้นแต่ลูกก้อยแกนี่ต้องน้อยเดี๋ยวยก ว่าห้ากลองแล้วได้ช่วงนี้กู เดี๋ยวเปลือกดำปีข้าวที่หอมมึงกินได้ ว่าฮะกลองแล้วกูนำลายย่อยเลยเห็นลูกแก้ปลากูนึกว่าหอม กูยืนมือขึ้นนี่ปริดแต่หอมจักริดมันเหลือนกิ้งขึ้นรุ่งเปื้อปริดไม่ตึงอะไรกูลบมาได้หมายไปเดินไปตึงกูปักแล้วกูบิดล้นลงต่างองค์ พอลงตึงดินเสียงดัง จอยแกนเลยลูกอ๋อ ได้กินไม้ก็แล้วไม้วินจับใจลุดก้องไง โย่เพื่อไปก้อยลูกก้อยปลา
จะเดินป้อนขา
อ๋อ แน่ปันคือเรา วัดดียาย
ไหว้สาล่วง
ปันคือยายเป็นใครมาแต่น้อยอย่าวะ
จำชาติไม่ได้แล้วเออ ลืมแล้วนะกับชาตินะ ไอ้ร้อยจำไม่ได้อยู่กับชาตินึ
ก้อยไอ้เปียก กิ๊กหรือที่ เดี๋ยวยายเป็นก้อยมาแต่น้อยอย่าวะ
อ๋อลืมแล้วนะกับชาตินะ ไอ้ชาติมาปลาอยู่ทุกวันวัด จำไม่ได้แล้วเออ5 กำที่8 กำฉันไม่เคยข้าม ร้อย ฉันมาปลาทุกวันวัดนึ
โยมไม่แต่อยู่จันเปล่ามาวัด
มันเลย
หนูว่า เดี๋ยวยายมานี่มีตุลาร้อยอ่ะ
พอดีต้อง